โดยร้อยละเก้าสิบแล้วนะครับเกศทะลุซุ้มเนี่ยจะเป็นพระพิมพ์สุโขทัยนะครับ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยจะต่างกับสุโขทัยปกติคือใบหน้านะครับ แม้ว่าจะดูเหมือนวงรีแต่จะเล็กนะครับเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะครับ อ่ามีอีกนะครับเทียบกันนะครับที่เป็นกลุ่มสุโขทัยปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มพิษณุโลกนะครับจะผอมนะครับใบหน้าจะเล็กนะครับ สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำราครับ วันนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสบายๆครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเจาะลึกลงรายละเอียดนะครับเรื่องของพระสมเด็จนะครับหลังเจดีย์นะครับต้องบอกทุกท่านว่า หลายท่านก็บอกเอ๊ะ น่าจะเป็นพระปฐมเจดีย์นะครับแต่อย่างที่ผมให้รายละเอียดไปแล้วครับว่าที่พูดถึงว่าเป็นเจดีย์นอนก็เพราะว่าหนึ่ง เจดีย์เนี่ยเอียงพอพลิกกลับปุ๊บ ในมุมที่เป็นมุมนอนเนี่ยคือนอนจริงๆนะครับ มันถ้าสร้างเป็นพระปฐมเจดีย์เนี่ยน่าจะสร้างแบบตั้งตรงได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องกดอยู่ในลักษณะมุมนี้ทุกๆองค์อันนี้คือจุดสังเกตจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองง่ายๆนะครับว่า เจดีย์ที่สมเด็จพระอาจารย์โตท่านสร้างในชีวิตของท่านเนี่ยก็คือเจดีย์นอนนะครับ วัดละครธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยสององค์ประกอบนี้นะครับก็เลยเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ผมทำคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าในข้อมูลของท่านอื่นนะครับก็อาจจะถูกก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็อิงตามเนื้อหาเรื่องราวที่เกี่ยวโดยตรงกับตัวของท่านเองนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาชมพระสมเด็จนะครับ ที่เป็นกลุ่มพิมพ์นะครับ สุโขทัยพิษณุโลก ซึ่งต้นแบบจริงๆก็จะเป็นพุชินราชครับก็ต้องบอกครับว่า ในบันทึกของพญาทิพโกษานะครับได้เขียนไว้ว่า ตอนเด็กๆนะครับก่อนที่จะเดินทางมายังกรุงเทพเนี่ยท่านจะมาเล่าเรียนนะครับมาบวชเนรเนี่ยนะครับ เด็กๆเลยเนี่ยคุณตาของสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยเคยพาท่านไปกราบพระพุทธชินราชครับแล้วก็ฝากเอาไว้ คือฝากดูแลนะครับ ฝากพึ่งบารมี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่มีความสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็ ถอดออกมาสู่พิมพ์ นอกจากนั้นนะครับ พระพุทธชินราชเองเนี่ยยังถือว่าเป็น พระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดองค์หนึ่งในประเทศเรานะครับ นั้นเนี่ยการจะแกะแบบพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นแบบพิมพ์พระนะครับ ก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่ ช่าง นะครับ มุ่งหมายที่แกะให้สวย เป็นไปได้นะครับพระในบ้านเมืองเราเนี่ยมีอยู่ไม่กี่องค์หรอกครับ ที่เป็นที่ที่ทุกคนรู้จักและก็ขึ้นชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนครับพระพิมพ์ต่างๆย่อมมีต้นแบบมาจากพระพุทธรูปหลัก นะครับในประเทศของเรา เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับแบบสบายๆทดสอบอะไรบางอย่างเบื้องต้นนะครับแต่แจ้งทุกท่านว่าจริงๆแล้วผม ตรวจสอบ คัดมารอบหนึ่งแล้วนะครับ บางทีดูแบบสบายๆก็อาจจะไม่ได้ดูทุกเคสทุกวิธีทดสอบนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับพระที่ท่านเห็นนี้นะครับ เป็นพระพิมพ์ ใหญ่นะครับอ่าเบื้องต้นนะครับ ดูกลุ่มพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับก็ดูที่ นี่นะครับชายจีวรนะครับชัดเจนนะครับเกศทะลุซุ้ม ร้อยละเก้าสิบแล้วนะครับเกศทะลุซุ้มเนี่ยจะเป็นพระพิมพ์สุโขทัยนะครับ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยจะต่างกับสุโขทัยปกติคือใบหน้านะครับ แม้ว่าจะดูเหมือนวงรีแต่จะเล็กนะครับ องค์พระเนี่ยจะลักษณะอกผายแต่ว่าผอมนะครับนี่นะครับ ดูผอม จริงๆนะทรงองค์พระเนี่ยเกือบจะไปใกล้เคียงกับสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ ก็คือองค์พระดูผอมนะครับ เทียบนะครับด้านขวานะเป็นพระประธานสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ เห็นไหมครับนี่จะผอมกว่านะครับและใบหน้าเป็นใบหน้าเสี้ยม ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดทะลุซุ้มเหมือนกันครับ แต่ตรงนี้เป็นพระประธานเพราะมีเส้นแซมสองเส้นนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับคือใบหน้าเนี่ยออกจะเป็น นะครับ ผลมะตูมกึ่งไปทางวงรีนะครับ นี่นะครับ พระก็ทรงสง่านะครับ ซุ้มนะครับไม่สมมาตรเพียงเล็กน้อยนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านประจำของสุโขทัยที่จะต้องหักมุมแต่กลุ่มนี้นะครับจะ ค่อนข้างสมมาตรเลยแหละครับมีแต่ดูออกนะครับ ก็จะมีทั้งสองแบบนะก็ตัดกรอบเกินกับตัดกรอบพอดี องค์ด้านขวาก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ซุ้มเนี่ยไม่สมมาตรก็จริงแต่ว่าไม่ได้ดูชัดมาก เหมือนกับส่วนใหญ่กลุ่มสุโขทัยกำแพงเพชรเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะครับก็คือ หักชัดเลยนะครับเนี่ยขึ้นมาเป็นมุมขึ้นมาเลยนะครับเอียงชัดนะครับ แต่กลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะดู ไม่ชัดขนาดนั้นนะครับแล้วก็พระเนี่ยใบหน้าก็จะไม่ถึงกับ คือพูดง่ายๆองค์พระจะดูไม่ใหญ่นะครับผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เนี่ยพระก็จะดูผอม สะอกยังมีอกผาอยู่นะครับไม่ได้เป็นตัววีตรงแบบ อู่ทองนะครับถ้าเป็นอู่ทองเลยเนี่ยนะครับ จะเป็นตัววีที่ไม่มีส่วนทรงนะครับคือจะตรงลงมาเลยนะครับ แต่พอเป็นกลุ่มสุโขทัยเนี่ยจะลักษณะอกผายนะครับ ที่เป็นสุโขทัยพิษณุโลกนะก็คือ ใบหน้าจะไม่ใหญ่มากนะครับเกศองค์นี้ก็ทะลุซุ้มนะครับ แต่ว่าตัดชิดขอบนะครับ พระเนี่ยจะดูผอมนะครับ จะไม่เหมือนกับสุโขทัยปกติให้เทียบกับสมเด็จดำนะครับ คือโดยซุ้มเนี่ยก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับ นะครับคือพื้นที่เนี่ย นะครับก็จริงๆขนาดกรอบในใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่การตัดนะครับซุ้มก็มีขนาดใกล้เคียงกันแต่องค์พระเป็นครับจะดูใหญ่กว่านะครับ นะอกผายก็ดูหนากว่าแขนทุกอย่างใหญ่กว่าหมดเลยนะครับเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะครับ อ่ามีอีกนะครับเทียบกันนะซึ่ง พระที่ท่านเห็นเนี่ย ก็ ลักษณะผิวเนี่ยหนึกแกร่งนะครับมีเป็นลักษณะผิวสังขยาเลยนะครับเนี่ยองค์นี้ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ลักษณะเกศนะครับจริงๆแล้ว ทะลุซุ้มเนี่ยเราเรียกตามปกติแต่ลักษณะที่เราเห็นนี่คือนี่เรียกว่าลักษณะพาดซุ้มนะครับ คือเกศเนี่ยนะครับเหมือนตกท้องช้างอะไรโค้งขึ้น แล้วก็พาดลง ซึ่งผมเคยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับ องค์นี้ก็มีลักษณะใกล้เคียงครับเป็นลักษณะผิวสังขยาเห็นไหมครับ ลักษณะผิวเนี่ยนะครับ มีรอยย่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านหลังเหมือนกันครับ ลักษณะที่เป็นผิวสังขยามีความหนึกนะครับ แล้วก็เกศในลักษณะแบบพาดซุ้มนะครับ คือลักษณะเหมือนตกท้องช้าง แล้วก็พาดขึ้นพาดลงนะครับ นะครับกลุ่มนี้เนื้อใกล้เคียงกันครับนี่ก็เช่นเดียวครับแต่เนื้อนี้องค์นี้จะละเอียดกว่านะครับจะละเอียดกว่า แล้วถ้า พระที่มีลักษณะหนึกแกร่งอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีกลุ่มรอยปูไต่เนี่ยชัดเจนไม่งั้นจะเป็นผิวสังขยา ในรอยปูไต่นะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ นี่ท่านได้ดูพิมพ์ไว้นะครับนะครับ ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มนะครับ พิมพ์ใหญ่สุโขทัยพิษณุโลกนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ มีลักษณะด้านข้างเนี่ยเราก็เห็นลักษณะของแม่พิมพ์หินด้วยนะครับนี่ นี่ก็ชัดเจนองค์นี้เห็นรอยเลยนะครับ เป็นแม่พิมพ์หินที่บังคับนะครับบังคับพิมพ์ก็จะตื้นๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูเราศึกษาทุกมิติผมพยายามเสนอทุกมิตินะครับ ดูพิมพ์ก็ต้องดูนะครับดูก็มีความสุขนะครับ ได้เรียนรู้นะครับได้เห็นพุทธศิลป์ต่างๆนะครับ การทดสอบครับแม่เหล็กแรงสูง พระชุดที่ท่านเห็นนี่นะครับ มีมานานแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการทำคลิปนะครับเพราะเนี่ยโอกาสปลอมนี่ นะครับถ้าผมคัดนะก็ไม่มีส่วนถ้าเป็นของ เอฟ ซี ที่มานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะคัดมาก่อนนะครับยกเว้นว่าตั้งใจจริงๆนะครับ นี่นะครับล้มมาเลยนะครับ เหล็กแรงสูงนะครับองค์นี้อ่ะ องค์ต่อมานะครับองค์นี้อ่ะ อืมนี่นะครับก็ล้มมาเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ แต่บางทีท่านใช้แม่เหล็กธรรมดาบางทีก็อาจจะไม่ได้นะครับ ต้องต้องต้องดูด้วยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ นี่ นี่นะครับ นะครับ ก็ทุกองค์นะครับก็ได้แม่เหล็กแรงสูง เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดู กล้องกำลังสูงมาครับดูเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ สบายๆนะครับดูผิวพระบ้างนะครับ ดูองค์นี้ก่อนเลยครับ พระนะครับเนี่ย ผิวนะครับมีลักษณะความมันเงานะครับอ่าเราก็ต้องดู นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ มีลักษณะผลึกขึ้นชัดเจนนะครับ ก็มีการลงรักไว้ที่องค์พระนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ มีดอกแร่นะครับ ขึ้นเป็นดอกนะครับ องค์นี้ไม่ได้เป็นสนิมนะครับเห็นไหมครับดูเหมือนลูกโป่งนะครับ เวลาเราเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์มาแล้วเนี่ยเราเจอธาตุที่มีธาตุเงินอยู่ด้วยนะครับไม่ใช่แค่เหล็กนะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยผมเคยทำในคลิปหลายคลิปนะครับท่านท่านกลับไปดูนะครับ มีหยกหินดินเขียวนี่นะครับชัดเจนนะครับพระกำแพงซุ้มกอ นะครับเนื้อก็ขาวมันเงา งาช้างนะครับเกศก็นี่นะครับ ลักษณะนะครับ จริงๆก็เป็นลักษณะกลุ่มผ้าซุ้มนะครับกลุ่มผ้าซุ้มนะครับ นี่นะครับ เราดูแบบสบายๆนะครับคลิปนี้ด้านหลังนะครับ ก็นี่ก็เป็นลักษณะผิวที่เป็นผิวสังขยานะครับตรงนี้นะครับ มีสนิมดอกแร่ นะครับหินดินเขียวมีก้อนหนึ่งนะครับ แต่ว่าผงตะไบทองนะครับอาจจะไม่เจอนะครับแล้วดูใบหน้าพระครับ ถ้าดูลักษณะนี้เราจะดูเลยว่าลักษณะเหมือนผลมะตูมนะครับเล็กๆมีหูเล็กๆนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นลักษณะของวงรีนะครับแล้วองค์พระก็จะดูผอม เล็กนะครับ นี้ชายจีวรนะครับเดี๋ยวดูองค์อื่นบ้างครับ องค์นี้ตัดกรอบใหญ่นะครับตัดกรอบใหญ่ ให้ดูเห็นไหมครับใบหน้าเนี่ย ถ้าท่านดูดีๆเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะวงรีนะครับ จะออกผมมะตูมแต่เล็กนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยเป็นผิวแบบผิวสังขยาเลยองค์นี้ชัดเลยนะครับทั้งด้านหลังทั้งด้านหน้านะครับ นะครับเห็นไหมครับมีลักษณะรอยยุบย่นนะครับ หนึกหนึกเนอะเนอะลักษณะผิวสังขยากลุ่มนี้ นะครับมีหินดินเขียว อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็มีพระกำแพงซุ้มกอให้เห็นนะครับส่วนสภาพผิวเนี่ยมีลักษณะการหด นะครับมีลักษณะผิวผิวแบบเป็นผิวสังขยาดีกว่าครับใช้คำนี้ องค์นี้กลุ่มหินดินเขียวเยอะนะครับ เยอะที่ว่าเจอสองจุดนะครับก็เยอะนะครับไม่น้อยแล้วเราในพระกำแพงซุ้มกอนะครับมีให้เห็น ประกอบ นี่ก็ใช่นะครับ เนี่ยเนื้อในนะครับเห็นเขียวๆเล็กๆเนี่ยมีนะครับ ดูซุ้มนะครับลักษณะการหดม้วนเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ คือหดเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับแล้วผิวก็ไม่ได้เรียบ ตึงนะครับ อันนี้คือเป็นคือเราต้องดูเนื้อด้วยนะครับในเนื้อกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับออกไปทางสังขยา นะครับ ต้องดูเนื้อบางทีเราเอาเนื้อหนึ่ง ไปเทียบกับอีกเนื้อหนึ่งมันก็ไม่ได้เนี่ย เนี่ยร่องรอยออกมาเป็นผิวสังขยาตรงนี้ชัดมากนะครับเห็นไหมครับมีหลุมมีบ่อมีหด นะครับ ด้านหลัง นะครับ กลุ่มเหล่านี้นะครับด้านหลังก็ผิวสังขยาวันนี้มีสนิมแร่ไหมมีนะครับ นะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับ คือบางทีเป็นก้อนแล้วก็จะมีซึมๆออกสนิมนะครับแต่ก็เป็นก้อนแร่นะครับเนี่ย ตรงนี้เช่นเดียวกันนะเป็นก้อนแร่นะครับแล้วก็ เวลาซูมอย่างนี้เราเห็นลักษณะของสังขยาชัดเจนเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับมีร่องมีหนึกหนึกเนืเนืเนี่ยนะครับ คือเป็นกลุ่มของผิวตระกูลนี้นะครับ กลุ่มนี้ เนี่ยลักษณะผิวสังขยานะครับ ถามว่าสององค์นี้เนี่ยนะครับ ถ้าคะแนนจะลดลงก็ก็คือจากร้อยเต็มเนี่ยถ้าประเมินตามมาตรฐานเราเนี่ยจะหายไปก็ตรง ผงตะไบทองเนี่ยแหละครับนะครับ แต่ต้องหาละเอียดอาจจะมีก็ได้นะครับแต่ก็ได้จากส่วนอื่นไปนะครับ จริงๆก็ทดสอบหลายอย่างนะแต่ก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ แต่กลุ่มหินดินเขียวเนี่ยมีอยู่เยอะนะครับเจอเยอะแต่ว่าเล็กเล็กมากนะครับไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้น่าจะออกวงรีกว่าองค์อื่นๆนะครับออกวงรีกว่าองค์อื่น คนละแม่พิมพ์นะครับ เกศกับผ้าซุ้มเหมือนกันนะครับ แต่ตัดขอบชิดนะครับแล้วก็มีลักษณะลงรักเหมือนกันด้วยใกล้เคียงกันเลยนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ แต่ผิวนี่จะตึงกว่านะครับตึงกว่าเพื่อนเลยนะครับแล้วก็ มวลสารนะครับ มวลสารละเอียดหาดูยากนะครับเราดูที่ผนังแล้วกันครับ นี่ นะครับมีพระกำแพงซุ้มกออยู่นะครับ ด้านหลังเห็นอยู่นะครับ บนใบหน้านะครับ ก็มีลักษณะของผลึกอยู่นะครับ เนื้อขาวหนึกแกร่งนะครับ ไม่ค่อยเจอมวลสารอะไรมากนักในด้านหน้ามีพระกำแพงซุ้มกออยู่ นะครับมีแร่เหล็กครับเจอแล้ว อ่าถ้าแร่เหล็กนี้องค์อื่นองค์ก่อนหน้านี้ก็มีนะครับแต่เป็นสนิมเหล็กเราก็ถือว่าแทนกันนะครับ อ่า องค์นี้อยู่ตรงนี้นะครับเงินวาวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ พระกำแพงซุ้มกอเห็นอยู่ชัดเจนนะครับแต่ จะเป็นกลุ่มแร่เหล็กเงินยวงเยอะครับตรงนี้ องค์นี้ที่เจอเยอะก็จะเป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับพระกำแพงซุ้มกอก็เห็นอยู่นะครับปลายนะครับ หินดินเขียวไม่พบนะครับเพราะเนี่ยไม่ใช่ว่า เราจะเจอองค์ไหนเจอได้ครบก็ดีครับแต่เจอไม่ครบก็ ก็ถือว่าไม่ครบนะครับแต่ว่าเราก็มีวิธีการดูองค์ประกอบต่างๆนี่ก็เจอกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะเป็นก้อนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู density กันครับนะครับ ทีละองค์เลยนะครับ นี้ เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับ เดี๋ยวเราชั่งในน้ำนะครับดูว่า จะเป็นเท่าไหร่นะครับคือตอนชั่งในน้ำเนี่ยจะมีการคำนวณแล้วนะครับแล้วก็มาเครื่องเนี่ยทำการคำนวณนะครับ ไม่ใช่ว่า โอ้ใหญ่ไม่เท่ากันน้ำหนักไม่เท่ากันความถ่วงเฉพาะคือ ดูเป็นที่องค์ประกอบของมวลสารวัดโดยรวมครับของทุกองค์ครับ นี่นะครับ ค่าที่ได้นะครับคือ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เต็มสิบนะครับแต่ไม่ได้หลุดเกณฑ์นะครับ นะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงคะแนนสิบแต่ก็อยู่ในช่วงคะแนนเก้านะครับ อันนี้ก็ถือว่า นะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับไม่ก็จำเป็นจะต้อง เต็มแต่ว่าเราการที่เรามีเกณฑ์นะครับเพราะเราไม่รู้ว่า นะครับจะต้อง จำแนกแยกแยะอย่างไรนะครับนี่สำคัญนะครับอ่ะ ดูองค์นี้ครับองค์นี้ นะครับ หนักกว่าเพื่อนเลยนะครับ แปดจุดหกเก้า นะครับเพราะว่าตัดกรอบมาใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูความถ่วงจำเพาะครับ นะครับไม่ได้อยู่ที่ขนาดหรืออยู่ที่น้ำหนักอย่างเดียวนะครับ แต่อยู่ที่ความถ่วงจำเพาะ ก็คือลักษณะของมวลสารในองค์นั้นๆนี่แหละครับ นะครับ หนักกว่าด้วยใหญ่กว่าด้วยนะครับ แต่ว่าค่าจะได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับอยู่ในเกณฑ์สิบคะแนนเต็มด้วยนะครับเห็นไหมครับแม้น้ำหนักจะมากกว่านะครับ อาจจะใหญ่กว่าเพราะเนี่ยอยู่ที่ การผสมของมวลสารนั้นๆนะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้นะครับ องค์นี้ตัดขอบชิดนะครับน้ำหนักเบาเลยครับ หกจุดสามสอง เนี่ยผมให้เทียบนะครับ น้ำหนักต่างกันหมดทั้งสามองค์นะเพราะอะไรครับเพราะว่าตัดกรอบมาไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำมาจากกลุ่มเดียวกันด้วยคนละพิมพ์ด้วยนะครับ เนื้อก็อาจจะผสมมาแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าทำอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ เราก็จะสามารถดูค่าได้ครับ ดูความถ่วงจำเพาะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ครับองค์นี้เนี่ยเท่าองค์เมื่อกี้เลยนะครับอยู่ในเกณฑ์สิบคะแนนเต็มเห็นไหมครับทุกท่าน ว่า ขนาดไม่เท่ากัน น้ำหนักไม่เท่ากันแต่ถ้ามวลสารนะครับที่ใช้นะครับองค์ประกอบปูนเปลือกหอยก็ดีเนี่ยนะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยค่าที่ออกมาก็จะเท่ากันเนี่ยสององค์นี้นะครับชัดเจนนะครับ ขวาได้ใหญ่กว่าตัดกรอบใหญ่กว่าด้วยน้ำหนักก็เยอะกว่าด้วยนะครับอันนึงหกกว่าอีกนึงแปดกว่านะครับ แต่ว่า ได้ความถ่วงเฉพาะเท่ากันเห็นไหมครับในกลุ่มสิบคะแนนนะครับ ครับจากที่ตรวจไปเมื่อกี้นะครับเชื่อว่าประเด็นนี้นะครับจะตอบข้อสงสัยของหลายท่านได้นะครับว่าขนาดต่างกันน้ำหนักต่างกันเนี่ยความถ่วงเฉพาะจะต่างกันไหมนะครับ ไม่ต่างครับถ้าผสมมาเหมือนกัน นะครับเป็นปูนนะครับมวลสารที่ทำอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันครับวัตถุดิบที่ใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีความถ่วงจำเพาะที่ เหมือนกันหรืออยู่ในช่วงเดียวกันครับ นะครับก็วันนี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งคลิปนี้ดูสบายๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับเนื้อหาก็จะมีสลับกันไปหนักบ้างเบาบ้างวิทยาศาสตร์บ้างประวัติศาสตร์บ้างแต่เชื่อว่า ทุกท่านน่าจะได้ประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ